แล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้วสิงคโปร์อยู่บนรถกำลังเดินทางไปที่โรงแรม
ใช
ก็เลยเนี่ย
อยากให้บ้าน่เราเป็นอย่างนี้บ้าง
สวยเนาะ
มันเป็นยังไงมันมีอะไร
ดูดิสะอาดไหมสะอาดไหม
สะอาดมากสะอาดมากแล้วก็
แล้วเห็นไหม ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ
ต้นไม้ต้นใหญ่เยอะมาก
แล้วมันจะมีไอ้เลื้อยๆที่อยู่บนกิ่งอ่ะน่ารักมากเลย
เถาวัลย์เถาวัลย์เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ บ้านเรา บ้านเรา
มันเป็นเฟิร์นอย่างหนึ่งที่มันขึ้นอยู่บนตามต้นไม้นี้
อะไรห้อยๆที่ไอ้นี่เขาเรียกเถาวัลย์หมดแหละเราเป็นทาซานไงเราเป็นทาซานไง
แต่บ้านเขาสะอาดนะปิมปางเห็นปะ
เย็นไหม เฮ้ยสบายมันไม่ถึงกับเปียกหรอก
อย่างนี้หน่อย
<laughs> เย็นเย็น ระวังล้มแค่นั้น เขาฉีดเหมือนเป็นแบบละอองน้ำให้คลายร้อนอะไรประมาณ ตอนนี้คือหายายปางไม่เจอแล้วปางกับเปรมอยู่ในนั้น ไปไหนกันแล้วอะ นั่นสองคนมานี่แล้วเด็กๆปาง มองไม่เห็นเลย เด็กๆหายไปกับสายหมอกสนุกไหม
สนุก
เปียกหมดเลยโอ้โหเป็นเปียกแบบ เปียก ปางอะเปียกเปล่า ปาง อาหารวันนี้นี่คือความฉลาดของแม่นั่นเองเขามีกระมังให้เราก็ให้คีบก็คีบมาอย่างละนิดเองนะก็คีบมาอย่างละนิดเองนะ ทาดา โคตรเยอะ คืออาหารจานปกติอะนะ นี่คือจานข้าวมันไก่ และนี่คือชามที่ฉันไปหยิบมา ชามนี้1,000บ้าบอ ไม่ถึงหรอก30 เหรียญก็ประมาณแบบ ก็เกือบอะ700-800อะไรเงี้ยใหญ่เริ่ม ถ้าไม่อร่อยนะจะกรี๊ด อันนี้น่ากินมากเป็นอาหารโลคอล อันนี้เป็นปลานะที่เห็นข้างบนเนี่ยเป็นเนื้อปลาแล้วก็เป็นไก่ย่างแบบสิงคโปร์น่ากินเนาะ มีไข่ดาวด้วย ปางทำอะไรพ่อ
เปล่า
ทำอะไรพ่อ
อากาศ
ปางไม่อยากให้พ่อไปไหนใช่ไหมลูก พ่อดูแลสุขภาพนะ บอกให้พ่อดูแลสุขภาพนะ หลับหรือยังปางหลับหรือยังปาง พูดอะไรหรอคะ เล่าให้แม่ฟังไม่ได้หรอ โอเค เป็นความลับระหว่างพ่อกับปางใช่ไหม โอเค ได้เลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนมารีนาเบย์อยู่ข้างหลัง
ตอนนี้ อยู่ตรงไหนไม่รู้หัวขาดอยู่ตอนนี้อยู่ตรงไหนไม่รู้หัวขาดอยู่ตอนนี้
มารีนาเบย์อยู่ข้างหลังนี่ เห็นไหมปิมที่เขาแข่งฟอร์มูล่าวัน คือด้านหลังเรานี่
มารีนาเบย์ก็คือเนี่ยแหละจุดที่เขาแบบเรียกว่ามาถึงแล้วก็ต้องมาเช็คอินกันนะคะที่นี่แล้วก็
เพราะว่าเมอร์ไลออนอยู่นี่
ตรง หมดแล้วอยู่ทางนู้นแล้วก็อันนี้ที่เราเห็นก็คือชิงช้าสวรรค์ที่เขาบอกว่า สูงที่สุดในโลก อันนี้เป็นจุดที่จะได้เห็นทุกอย่างนะคะอันนั้นเป็นรู้สึกว่าจะเป็น museum นะวิทยาศาสตร์ เป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ของที่นี่นะคะ แล้วตอนกลางคืนตรงนี้ก็จะสวยมากเพราะว่าเขาก็จะมีไฟอะไรอย่างเงี้ยนะพ่อเนาะแล้วตอนนี้เราพาเด็กๆไปดูเมอร์ไลออนกันก่อนมาถึงแล้วจะไม่เห็น สิงโตเป็น mermaid ใช่ไหม
ครึ่งสิงโตครึ่ง mermaid
ครึ่งสิงโตครึ่ง mermaid
สัญลักษณ์ของสิงคโปร์ไม่ได้
ไปกัน
ต้องไปดู เปมาปากไว้โอเค โอ้โห ลักษณะหิวน้ำก็ อ่ะปิม โอเค อ้าปากไว้ แหงนหน้าไว้แหงนหน้าไว้ เอามือลองได้ด้วยไหม
ได้ นั่นแหละกำลังดีเลย
กว่าจะถ่ายกับคุณเมอร์เสร็จ ร้อนชิเป่ง แค่นี้ มันจะต้องมาเนาะ ร้อนมากแต่จริงๆเคยมาตอนกลางคืนก็คิดว่ากลางคืนสวย สวยเลย
วันนี้เราจะไปหา great white shark กัน
น้องเปรมชอบเหรอครับ
เราชอบ great white shark กับ hammerhead shark
โอ้ชอบมากเลยใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูกันเลย เห็น great white shark อยู่ข้างนอก
เห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
จริงเหรอ
ดูในนี้ ดูในนี้เลยไปดู อยากดูด้วยอ่ะ
โอ้โหชิดเลยเป๊ะ ชิดเลย เป็นตดเหรอ ใครตดอ่ะ ใครตดอ่ะ
ปาก ที่นี่ฉลามเยอะเนาะ มันเยอะมากอ่ะมีแบบเนาะหลายตัว หลายตัวหลายขนาด เปรมชอบมาก โอ้ยตัวใหญ่มากทำไงดีถึงจะถ่ายได้ อยู่บนหัวฉันเนี่ยอ้ายเอามาเอะ พี่เขาให้จับตรงไหนให้จับขอบขอบ
Soft.
soft เหรอลูกมัน soft ใช่ไหม
A little bit cat. A little bit cat.
ตัวนี้อะไรครับ
เก็บไปช้าเก็บไปช้า 1 2 3 4 ตัว 3 ตัว 4 ตัว
อุ้ยมาข้างหน้าเลย
ไม่ใช่ มาดูแล้ว มาดู
สีอะไรคะ
มาดูนี่นี่ไง นี่
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เปรม
ไปหมดเลย แม่กระพุนแม่กระพุนแม่กระพุนโอ้
ใช่
อุ้ยสีแดงมันเป็นอันนี้เป็นแสงตัวมันเลยหรือว่า
ไม่ใช่แสง
เขาเป็นตัวใสๆ
น่าจะเป็นแสงจากข้างบนลงมาสะท้อนอ่ะ
แล้วเขาก็เปลี่ยนแสงข้างบน
ซื้อ
เปรมเห็นอะไร
เก็บ
แฮมเมอร์อะไรแฮมอะไร
นี่ ทำไมไม่เห็น
This is Sam คนนี้คือแซม
แซมนี่เหรอ
คนนี้แซม แซม
แซมแซม แซมแซมนั่นคนเดียวไม่ Daddy
ฮะ
M O G มามี่
OMG
ตัวใหญ่มาก
Oh my god OMG
สวรรค์ของเราได้มาถึงแล้ว ร้านช็อกโกแลต โหนี่คืออะไร
The world biggest Hershey bar.
<laughs> เจ๋งอ่ะ เฮ้ย 49 เหรียญลดไปตั้งครึ่งนึง ใหญ่เบ้อเริ่ม กี่ปีกินหมดเล่ามา โอ้อันนี้รวมกันทุกอย่าง เออ อันนี้น่าสน นี่เขาบอกว่าเขามีเป็นแบบเนี่ยเลือดแก้ว แล้วก็เอาใส่ในนี้ 25
Cool.
จะใส่ขวดก็ได้ หรือจะใส่แก้วก็ได้อยู่จะได้แก้วกลับบ้านเนี่ย ถ้าเป็นแก้วอ่ะ มันก็จะเป็น
Maybe like this or
ใช่ เอาไปใช้ได้ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของสิงคโปร์ด้วย เนี่ย
I want to do like this.
บอกพ่อดิ
You ทำได้ Not yet.
You want
แบมแบมยิ้ม ถ้ารถก็ขยับได้นะใช่ไหม 1 2 3 4 5
Silence! Silence! Now, let's start from the beginning of the song. So, 1, 2, 1, 2, 3, 4.
ชอบไหมครับ
ชอบไหมครับ แค่นี้เหรอ สนุกมากหนูชอบที่ตรงได้ถ่ายนี้แหละ
We hope that you have enjoyed.
Yeah, it's my brother. 7 5 3 3. Have you subscribed here? Yeah. You here.
I change to all.
Oh! <laughs> It was us going to Hong Kong.
Okay.
นี่ทำอะไรคะ
นี่
ทำอะไรคะ
หนูทำหน้าเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีดอกไม้แต่มันเป็นแบบชีสฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นดอกไม้แบบแถบที่ผมมาแดงแดงแดงอันนี้ขนตานะข้างบนนี้นะ
เรามีขนตาด้วย
ขนตา1 2 3 4เลย และอันนี้คือตา อันนี้คือตา อันนี้คือ1 2 3 คนตา happy ใช่ไหม
จมูกเหรอ
ไม่
ยิ้ม
อันนี้จมูก มันร่วงมันร่วง
โอเคนี่ก็ยิ้มปากกว้างเลยน่ารักมากเด็กคนนี้ต้องอารมณ์ดีมาก
เป็นปากกว้าง อันนี้เป็นหอมอันนี้เป็นหอมจบเสร็จ
โอเค ถ่ายรูปไปกินได้เนี่ย
เฮ้ยอย่ามาล้วงดิ
ทำอะไรกัน แตรวแตรว เป้าขาด อายอะไรไม่ต้องอายเราใส่กางเกงในอยู่ ไหนพ่อดูดิ <laughs> ทุเรศมาก คืออะไรทำไมมันขาดอ่ะ
ก้มลงไปหยิบของไว้แอะ แล้วเมื่อกี้นะพอกางเกงขาดเสร็จ ก็ยืนขึ้นมาไอ้นี่ก็พยายามช่วยแต่ปิมขอดูอุ้ยขาดเยอะกว่าพ่อไอ้นี่มาเลยไหนไงไหนกางเกงขาดตรงไหนทุกโต๊ะตรงนั้นเลยรู้หมดเลย 5 โมง
5:10หรืออะไรอย่าง
5:10
แบงคอกแบงคอก
ดอนเมือง
356นั่นไง
ไม่ใช่354ไหมเบนซ์ 5:10
เอาเหรอ มัวตลอด
354
354โอเค ผิดตั้งแต่เริ่ม
พ่อคะมีแต่คนแย่งเปรม
โอ้มีแต่คนแย่งเฟรมดีไหมครับ
หนูก็แค่กอดเปรมตาก็ไม่ให้
แชร์กันลูกแชร์กัน น้องเปรมน่ารักมีแต่คนรักใช่ไหมครับพี่ๆเราก็น่ารักรักเราจังเลย
โอ้ยแม่มีแต่คนแย่งเปรมกอดได้ไหม
อ๋อ
ไม่ได้ นะโอ้โอ้โอ้
ทริปนี้เป็นทริปที่วุ่นวายมากบอกเลย มีคลิปน้อยมากเพราะว่ามัวแต่ทะเลาะกับลูกอยู่ <laughs> โคตรยุ่งเลยเนาะ
สุด
<laughs> ดูวุ่นวุ่นแบบวุ่น วุ่นมากทั้งๆที่ไม่ค่อยได้ทำอะไรแต่ดูแบบโคตรเหนื่อย
ปลุกไม่ตื่น
สนามบินเขาใหญ่มากเลยนะที่นี่สนามบินดีมากเลยอะ
จะนอนสบาย
นอนสบายไหม
สบาย
เด็กๆนอนสบายพ่อแม่ไม่นอนไม่สบาย
เตียง
เราจะทำให้คุณเป็นที่ใจที่ทุกคนก็ติดตามกันได้เลย กดไลค์ด้วยใจกด subscribe ด้วยความรักครอบครัวที่น่ารักของเรา น้อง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 